ผมนายสุริยาสิมาเป็นกัปตันทีมของ สโมสรหนองบัวพิชญ FC นะครับ อยากฝากน้องๆทุกคนนะครับ ติดตามเว็บไซต์ของสโมสร ซึ่งปีนี้จะมีการพัฒนาขึ้นมา จากการมีรูปอย่างเดียว เดี๋ยวนี้จะมีการถ่ายทอดสด ผ่านทาง YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจของสโมสร หนองบัวพิชญ FC นะครับอย่าลืมติดตามกันเยอะๆแล้วก็ในฤดูกาล 2016 นี้พวกผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการตอบรับจากน้องๆ และก็ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูทุกท่านเป็น เพิ่มขึ้นจากจำนวนที่มากพออยู่แล้ว แล้วก็อยากได้เพิ่มขึ้นอีกขึ้นไปนะครับ ในปีนี้พวกผมมีความมุ่งมั่นที่จะ เอาชัยชนะมาฝากชาวหนองบัวพิชญ FC แล้วก็ ฝากชาวหนองบัวทุกท่าน ซึ่งพวกเราก็มีการเตรียมทีมมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีสนามซ้อมใหม่ แล้วก็สนามแข่งใหม่ ซึ่งปีนี้พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการ แข่งขันที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าพวกเรามีเป้าหมายที่สูงขึ้นครับผม แล้วก็ยังไง ก็ฝากติดตามชม ติดตามเชียร์ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือ เว็บไซต์ หรือ ที่ให้ดีพวกเราขอไปให้พวกท่านไปชมติดขอบสนามนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ ผมนายนเรศบุญบรรดาชื่อเล่นเลนครับตำแหน่งกองกลาง ให้ติดตาม พวกผมในฤดูกาล 2016 ด้วยนะครับ ฤดูกาลนี้เด็ดมากครับ ช่วยเชียร์ช่วยชมกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์พงษ์เสนนะครับ เล่นตำแหน่งกองกลาง ขอฝาก <coughs> ทีมของเรานะครับ ในฤดูกาลหน้าฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับขอที่จะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพวกเรานะครับ ในการแข่งขันในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ขอฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ